สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วค่ะ Hello everyone, welcome back to my channel Happy Life by Rainbow. Today I wish you have a wonderful day. Hi วันนี้มาแนวกินอีกแล้วพี่น้องจ๋าบ่มีพูดพร่ำทำเพลง สีสันสวยงามขนาดนี้อีหยังวะติในปลาหมึกจ้า It's like squid. I will eat squid here. It's grilled squid and ปูอัด <laughs> ไม่รู้ว่าปูอัดภาษาอังกฤษก็เอิ้นว่าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ and ปูอัดว่าแล้วก็กินเลยจ้ะ ของเคียงกับบ่มีหยังก็มีผักมีบักพริกอันพริกหยวกแดง It's like a chili here. พริกหยวกแดงแล้วก็ carrot and cucumber แตงกวาซื่อจ้ะ Oh, with my sauce ซอสพี่น้อง ไปซื้อปูอัด ลืมหยังออกมาจนฮอดเฮียนแล้วลืมซื้อวาซาบิ ลืมซื้อวาซาบิกับโชยุ โชยุกับวาซาบิอยู่เฮียนเบิดบัดทันมาฮอดเฮียน หาวาซาบิหาโชยุกินบ่ได้บัดทีนี้กะมันก็อยู่ไกลเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ออกไปซื้อของก็เลย มีซ้ำนี่อยู่ในเฮียนมีโชยุอยู่น้อยๆแล้วก็วาซาบิน้อยๆติดตู้ นางก็เลยเอามา นี่กิน ที่นี่ก็ขึ้นสมอง วาซาบิ is make my brain is happy very fresh แซ่บอันนี้เป็นอย่างกล้วยแล้วจ้ะ อันนี้กล้วยไข่ปลาหมึกย่าง It's like squid ปลาหมึกย่างนะจ๊ะ With seafood salad again is very cannot see good แหละปลาหมึกย่างน้ำจิ้มเป็นปลาหมึกย่างพี่น้อง น้ำจิ้มปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มเป็นซีฟู้ดเว้าผิดเว้าถูกโอ้ยเบอร์ไปข้างนอกมามื้อนี้เมื่อยแห้งจ้ะมื้อนี้เบิดมื้อเบิดเว้นบ่ได้พักได้ผ่อนไปข้างนอกมาเมื่อยเมื่อยมื้อนี้จักเป็นหยังบ่เมื่อยเฒ่าแล้วนะจ๊ะปลาหมึกย่างสดๆแม่จ้ะ แล้วลุงก็ได้พริกหยวก พริกหยวก มันหวานแม่จ้ะหวานหวานพริกหยวกปูอัดอลาสก้า มื้อนี้มาอัดคลิปบ่มีหยังเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาอัดคลิปก็คือว่า มื้อนี้ มื้ออื่นลุงสิแป้น เขากำ เพิ่นหยังเกาะ Cucumber Squid เดี๋ยวเบิ่งก็คือคนนี่พี่น้อง เฮ็ดหนังก็ต่อปานนั้นอีคิวสร้างเฮ็ดหัวขลออยู่อันปลาหมึกเพิ่นก็ได้ อันลุงสิบอกไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่ากรณีผู้ใดที่เข้ามา ใครที่เข้ามาเป็นเพื่อน มาคอมเมนต์มาทักทายลุงในช่องนะคะ อันหยุดซี่มือลุงสิไปกรรมฐานอยู่วัดจังหวัดตราดนะจ๊ะก็สิบ่ได้ตอบคอมเมนต์ประมาณ3มื้อนะจ๊ะเดี๋ยวผู้ใดฝากขอความฝากเมนฝากหยังไว้เดี๋ยวลุงสิกลับมาตอบเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามา คอมเมนต์มาตอบมาคุยเด้อจ้าสิบ่เจอกันประมาณ3มื้อเด้อจ้าก็สิมาตอบคลิปซ่าแน่แต่ว่าผู้ใดเข้ามาเป็นเพื่อนไม่เพื่อนหยังกันฝากขอความไว้เดี๋ยวลุงมาตอบคือเก่าเด้อจ้า ตัวนี้ตัวใหญ่ต้องฉีกมันหน่อยนึงเนาะ ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง ขออนุญาตฉีก พริกเหลือง มันไม่เห็นปูอัดลุง ยิบตัวปลาหมึกอัน ปลาหมึกบังปูอัดลุงเบิด Wasabi is working in my head. In my head is shock. สมองช็อก ปูอัดภาษาอังกฤษว่าไงบ่ก่อนสิมาเว้าก็ว่าเฮ็ดกันบ้านมาเด้อพี่น้องลืมข้าวปูอัด กันหางปลาหมึก ปลาหมึกหน่อย เป็นตาฮักตาหักคือจังคนนี่จ้ะ เฮ็ดขลออยู่เฮ็ดคือคนนี่เป็นตาหักแห้ง บ่กล้ากัดหัวลิโตนนาง ดึกแล้วจ้ะตอนนี้ ลุงอัดคลิปเที่ยงคืนแล้วไปข้างนอกมาไปเฮ็ดธุระมาจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานนะจ้ะมื้อนี้ลุงบ่ได้เฮ็ดงาน หยุดงานตั้งแต่มื้อนี้จนว่าหยุดลุงหยุดอาทิตย์หนึ่ง แล้ว วันที่4 5 6 7ลุงสิไปเข้ากรรมฐาน ไปพักผ่อนสมองพี่น้อง ไปหยุดใส่สมองเพราะว่าสมองใส่แห้งหลาย ใส่นู่นใส่นี่ ช่วงนี้สมาธิบ่มีจิตบ่อยู่กับเนื้อกับตัว คือจังเฮ็ดงานหลาย คิดนู่นคิดนี่หลาย กินเบิดอีหลีปลาหมึกหน่อย กัดกินแต่หางมันน่ะ หางมันแซ่บ It's so delicious. It's a squid. It's a small one. But it look like octopus. It's very small. Look at this. มึงเป็นคนบ่กินนั่น บ่กินดิบ แล้วก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดนั่นให้ เฮ็ดแบบสุกๆให้ย่างให้แบบสุกๆ ซื้อมาเด้อจ้าบ่ได้ อันนั้น ซื้อมาบ่ได้ย่างเอง ได้ข้าวสาหร่ายห่อกุ้ง This is Japanese food like a seaweed outside, inside is sticky rice.
ย่านแสบท้อง กินดึกไหมพี่น้อง กินตีหนึ่งแล้วย่านแสบท้องลุงก็เลยเอา เขามากินน้ำ แซ่บ Then put mayonnaise inside, it look delicious. Taste is yummy. You can buy in 7-Eleven. <laughs> I got from 7-Eleven. แซ่บ พอเด็กหน่อยเข้ามากินนะจ๊ะมันแซ่บ ปูอัดขาปูอลาสก้าเอาคือเว้าไปแล้ว กินไปเบิดหลายไปแท้นะ กินนั่น นี่แหละพี่น้องคันหิวเขามันเป็นจังสิมา คันหิวเขามันกินเอากินเอากินเอากินมาฟังฝากฟังบอก อันนี้บักพริก เบิ่งหัวบันไดก็คือคนตอนนี้ตน <laughs> เฮ็ดคอรออยู่ไหมพี่น้อง เฮ้ยยังคนอยู่เว้ย ลุงมากินหัวมันเด้ รู้สึกว่ามันเป็นคือคนนี่เลยว่ากล้ากิน กัดกินตาหางนั่ง ว่าสีว่าสันไปจ้ะ อิ่มแล้วอันเนี้ย สิกินกล้วย กินบ่เบิดอันนี้บ่ได้ทิ้งนะจ๊ะเด้อลุงกินบ่เบิดลุงก็เก็บไว้ถ้ากินมื้อรุ่นใส่ตู้เย็นตู้หยังไว้กินนะจ๊ะ It's so spicy after that I eat this banana. Very good for make feel after I'm so spicy after I eat banana everything is my mouth is okay very good don't have so much spicy. ไม่นี่ไม่เมื่อยลุงส่งไม่เมื่อยไปเปื่อยเด้อจ้ะ แต่ว่า มาพูดจาพูดคุยย้อนหยัง วันนี้มาเพื่อจะบอกว่าลุงอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะเพราะว่าลุงจะว่าอยู่ประมาณ 3-4 มื้อ ลุงสิไปเข้ากรรมฐานอยู่วัด จำชื่อวัดบ่ได้เป็นวัดป่า อยู่จังหวัดตราด ไปกับน้องสาวกับน้องเขยกับครอบครัวน้องสาวจ้ะ สิปังกันเป็นเขากรรมฐานแล้วลุงก็สิบ่ได้มาตอบคอมเมนต์ก็คือลุงก็ขอโทษขออภัยไว้เด้อจ้ะแต่ว่าออกกรรมมาแล้วสิมาไล่ตอบเบิดสู่คอมเมนต์จ้ะก็ขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณหลายที่มาให้ กำลังจิตกำลังใจนะจ๊ะเนาะ Thank you very much for watching my channel Happy Life by Rainbow. See you with my next video today. I have to go and have to say goodbye. บ๊ายบายเด้อจ้ากินหลายโอ้ยหนาใครพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำหลายหนาใครอ้วนอุตูอยู่หั่นนะบ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ See you with my next video.